ชายน้อยบอกว่า หนูอยากกินเครปเค้กที่มันมีหลายๆสีนะคุณแม่ ทำไมคุณแม่ไม่ทำขายที่ร้านบ้างล่ะ ก็เลยบอกเธอว่า ถ้าลูกอยากทาน เดี๋ยวแม่ทำให้นะคะ เธอบอกว่าหนูแค่เสนอเฉยๆ เผื่อร้านคุณแม่จะขายดีขึ้น คุยไปคุยมา บอกว่า หนูอยากกินพรุ่งนี้เช้าเลยได้ไหม พรุ่งนี้คุณแม่ทำใส่ตู้เย็นไว้ให้หนูกินตอนเช้าเลยได้ไหม เอาแบบตื่นมาหนูเห็นในตู้เย็นเลยได้หรือเปล่า ปัญหาคือ ที่บ้านไม่มีอุปกรณ์เลยลูก เพราะแม่เพิ่งขนอุปกรณ์ไปที่ร้านหมด ได้ยินเธอทำเสียงอ่อยๆ แม่ก็ใจอ่อน ก็เลยรับปากก่อนนอนว่า โอเค เดี๋ยวคุณแม่จะลองไปดูนะคะ ว่าเรามีอะไรให้ทำได้บ้าง ปัญหาแรกเลย ไม่มีเครื่องตี แต่ก็รับปากกันไว้แล้วอะเนาะ แม่ก็เลยใช้ตะกร้อมือตี ตีไปตีมาได้แค่นี้แหละลูก มันขึ้นฟูได้แค่นี้จริงๆ แม่เมื่อยแขนมาก สีที่บ้านก็ไม่มีเลย นี่ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะขยันขนาดนี้ เดินขึ้นไปหลังบ้าน ไปเอาใบเตยมาคั้น คุณแม่ก็ขยันเกิน เจอสตรอเบอรี่แช่แข็งในตู้เย็น ก็เลยเอามาคั้นๆ เอาสีมาใส่ ก็พอได้อยู่นะ ครีมตีไม่ขึ้นก็จะเละๆหน่อย ไม่รู้ว่าจะแต่งหน้าให้เป็นยังไง แต่ก็เต็มที่สุดฝีมือแล้วค่ะ